ตลาดเจ็ดสิบเจ็ดตรงข้ามมอเอเชีย อ่าตรงข้ามมอเอเชียสอนสามมาเลยนะ น้องก็เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าลูกครึ่งนะครับมีบัตร มีอะไรเรียบร้อยใช่ไหมเออพอดีมามาอะไรนะมามาเจออะไรนะขับเราเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าขับมายังไงอะไรยังไงเจอยังไง
มามันยังไม่ถึงไฟแดงเลย
เจออะไรบ้างอ่ะ อืม
<laughs> มาเห็นแล้ว
จราจร
ใช่ครับ
อืมจราจร
ก็ไปเรียกผู้
ตรงไฟแดงจอดไฟแดงใช่ไหมน้องจอดไฟแดงพอดีใช่ไหม
ผู้ผม ยังไม่ได้จบเลยมันยังไม่ถึงไฟแดงด้วยเขาก็มาแล้ว
อืม
เขาก็เดินมาหาผู้ผมผู้ผม
ยังไม่ถึงไฟแดงเลย
ใช่ครับ
อ่าแต่รถตอนนั้นเป็นไฟเขียวหรือไฟแดงอยู่รถเคลื่อนตัวอยู่
ไฟไฟแดง
เป็นไฟแดงรถเขาจอดข้างหน้าเขาจอดแต่เรายังไม่ถึงไฟแดง
ไฟแดงอยู่ ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ยังไม่ถึง
อ่าแต่มีเจ้าหน้าที่กี่นายนะเดินออกมา
ในเดียว
นายเดียวเดินออกมาก่อนแล้วเดินออกมา
ใช่เดินออกมา ประมาณเรียกผู้ผมก่อนผู้ผมก็
อ่าก็เลยจอด
มาให้ชี้ซ้ายไงให้ชี้ซ้าย
อ่าให้ชิดซ้ายชิดซ้ายว่าอย่างงี้นะ
ใช่
อ่าไปชิดซ้ายแล้วไงต่อ
ผมก็แล้วก็ยอมกลับโลไปเลย
หึยังไงนะ
ผมก็ยอนยอนสอนโลไปเลย
ย้อน
จักรยานอะไอ้มอไซค์มอไซค์
มอไซค์คือของ
ว่าผมผมไม่ได้จอดไงผม
ไม่ได้จอด
ใช่ คือแบนหนีไปอะ
เบนหนีจะเบนหนีเขา
ใช่
จะจะหนีตั้งใจจะหนีหรือไม่หนี
ตั้งใจครับพี่ตั้งใจ
ตั้งใจจะหนีจะเบนออกว่างั้นถึงตำรวจเรียกแล้วจะตกใจเพราะว่า
จะหนี ใช่ ใช่ครับ
ใบขับขี่เราไม่มี
ใช่ครับผม
เออเขาตกใจเป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะอ่ะแล้วยังไงต่อฮะที่เขาเรียกเข้ามา
ครับ อีก
ทางซ้าย
เขาเรียกเสร็จเขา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 ก็ไม่ได้ตรวจครับพี่ผมก็
อืม
หนีไปเลยหนีไปก็อีกข้างหน้าก็มันมีอีกตำรวจด่านรออยู่คนหนึ่ง
โหดักรออยู่
ใช่ครับ
อีกคนนึง
ใช่ครับ
อ่าดักรอ ห่างห่างออกไปซึ่งตรงไฟแดง
ใช่ครับใช่ไม่
เขาเห็นเราก็ดักรอคือเราจะพยายามหนี
ใช่ ครับ
อืม <coughs> แล้วไงต่อครับต่อเลยครับ
เขาก็แล้วก็มันก็จับพวกเราไป
อืมจับไปไหนครับ
จับไปในในป้องครับ
ในป้อม
ครับ
ในป้อมตรงนั้นป้อมอะไรนะแยกอ่าสายสามใช่ไหม
ครับ
อ่าสายสาม
เพชรเพชรเพชรเกษมสายสาม
เพชรเกษมสายสาม
เพชรเกษมสามอืม
ถนนเพชรเกษม
อ๋อตัดสายสาม <coughs> ใช่ไหมเรียกเขาไปในป้อม
ก็มัน ครับ
เข็นรถเข้าไป
อืมแล้วก็มัน
แล้วมีตำรวจกี่นายวันนั้นน่ะที่เรากี่นายอยู่อยู่ที่ป้อมอ่ะ
สามสามคนหรือสี่คนไม่รู้ก็จำไม่ค่อยได้
ประมาณประมาณ
ประมาณ
ประมาณสัก
สาม
สามสี่
สามสี่คนประมาณนั้น
สี่คนประมาณสี่คนได้เนาะประมาณสี่นาย
ครับ
อ่าอยู่ในป้อมนั้นแล้วก็เรียกเขาป้อมแจ้งข้อหาอะไรบ้างอ่ะเล่ามาสิ
แจ้งข้อหาแล้วก็ไม่มีใบขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อก
อืม
สองสามแล้วก็ย้อนสอนเลยอะไรไม่รู้
<coughs> สอนสาม ย้อนสอนด้วยอ่ะ
ครับปรับประมาณนั้นเขาบอกปรับห้าพัน
ปรับห้าพัน
ใช่ครับ
เขาบอกเลยไหม
ใช่ครับพี่
ปรับยังไง จะปรับยังไงปรับ
เขาบอกที่เดียวห้าพันเลยพี่
อ๋อ
ป่าอะไรนู่นนี่เขาไม่บอกเขาบอกว่า
นั่นตอนตอนเราบอกแล้วเขาบอกอยู่นอกป้อมหรือว่าเข้าไปในป้อม
ในป่องครับ
อ๋อเขาเรียกเราไปเข้าในป้อม
ครับ
ไปสามคนเลยไหมหรือไปหนึ่งคนเข้าไปในป้อมอ่ะ
ผมคนเดียวครับ
อ๋อเรียกเขาคนเดียว
คนเดียวใช่ครับ
ไอ้เพื่อนสองคนเนี้ยรออยู่ข้างนอก
ครับ
อ๋อเรียกนายคนเดียวเข้าไปในป้อม
ครับผม
แอร์เย็นไหมในป้อมอ่ะ
<laughs> จำไม่ได้พี่อันนั้น
นะ
แต่
ตกใจ
ใจใจร้อนอยู่จำไม่ได้
ใจร้อนอยู่ตกใจ
ครับ
อ่าเรียกเข้าไปในป้อมเสร็จปุ๊บอ่ะเอาเริ่มในป้อมต่อเลยฮะเอาช่วงในป้อมมาเขาว่าไง
เขาว่าไงบ้าง
เขาก็ว่าไอ้นี่ไม่มีใบขับขี่อะไรนู่นนี่นั่นแหละ
อืมอืมไม่มีกับขี่สอนสาม
มันบอกมียาเสพติดด้วยยาเสพติดอะไรบ้องกัญชามันยังผิดกฎหมายอยู่ ผมก็ไม่รู้ผมก็ถามเขาแบบนี้เออมันบอกมันผิดกฎหมายอยู่อะไรนู่นนี่
อืม อืม เหรอ
ใช่
อ๋อก็ว่าอย่างนั้น
ใช่
อ่ะแล้วก็ว่าไงต่อ อันนี้อันนี้หัวหน้าเขาใช่ไหมหัวหน้าในป้อมเลยใช่ไหมที่คุยกับน้องอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่า
แต่เขาบอกว่าเขาบอกเราไงตอนแรกเขาบอกว่านี่เขาปรับเท่าไหร่นะเขาบอกเอาตังค์เท่าไหร่มาเท่าไหร่นะ
อ่า อ่าเขาเขาเสนอใครเสนอก่อนใครเสนอก่อน
ให้ตังค์ เขาเสนออะไรใครเสนอตำรวจเสนอเนี่ย
พูดพูดพูดตามคน
ห้าพันไอ้ตำรวจบอก
ตำรวจคนบอก
ตำรวจว่าเออปรับห้าพัน
ห้าพัน ใช่ครับ
อืมปรับห้าพันนะ
ห้าพันบาท แต่ไม่รู้อะไรตกลงไปห้าพัน
อ่า อันอันนี้คุยคุยในป้อมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับมีคนในป้อมอยู่ครับ
บอกห้าพันเนี่ย ตำรวจบอกจราจรบอกว่าปรับห้าพันนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็น้องก็ว่าไงต่อ
ผมก็เรียกลองต่อเออไม่
ลองต่อรอง
ใช่ไปลองต่อว่าสามพันได้ไหม
อืม
อ่ะเขาก็บอกว่าเออก็ได้ก็ได้แล้วก็เราก็
อืม อ๋อใจดีด้วยโอ้ จากห้าพันเหลือสามพันเยอะนะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วมีมีมีเท่าไหร่อ่ะพากันมีเงิน
โอ้โห อืมอืมอืม
มีหนึ่งพัน
ติดตัวเท่าไหร่
พันพันหนึ่ง
เอ้ยหนึ่งพันห้า
มีหนึ่งพัน
ครับ
อืมหนึ่งพัน
มันมันยังไม่ถึงอีก
เออ
มันยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงอีกนะมีแค่พันเดียวขาดเป็นสอง
<laughs> เพราะว่าสามพันเนาะหรือขาดขาดสองใช่ไหม
ขาดถึงสองพัน
เออ
อ่ะทีนี้เขาก็จะให้จ่ายยังไงเขาจะให้ยังไงปรับเสียค่าปรับยังไง
ไม่รู้เขาบอกว่าต้องไปหยอดในตู้หรืออะไรก็ไม่รู้
ไปหย่อนในตู้
ใช่ครับ
โอ้ตู้อะไรตู้อะไร
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
ไม่รู้ว่าเขานี่เป็นของเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้ไม่
เหรอ ไปกดไปกดที่ตู้หรือว่าอะไรที่ตู้อะไรมันหยอดได้วะ
ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่อง ต้องต้องหยอดในตู้หรืออะไรก็ไม่รู้อะ
ไปหย่อน อ๋อเขาบอกให้หย่อนในตู้เขาหมายว่าเขาต้องไปหย่อนในตู้นะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่
ตู้ตรงนั้นมันมีอะไร
อ๋อ ข้างในป้อมเหรอให้หย่อนในในป้อมนี่หย่อนไหน
ไม่ไม่ในไม่ใช่ในป้องครับ
ในตู้ตู้ตู้ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อพี่เห็นละเออ
โอ้ตู้นั้นจะหยอดเงินเข้าไป
ใช่ครับ
โอ้มันยังไงวะงงเหมือนกันนะ
เขาก็บอกผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เหมือนตู้บุญเติมไหม
ไม่ใช่
ตู้บนไม่ใช่ไหม
อ่าเป็นตู้อ่าข้างข้างข้างๆนี้เป็นตู้อยู่
เหรอ
มี
เป็น
อืมตู้
ตู้ด้วย
ตู้ใช่ไม่มีตู้
ข้างข้างป้อมเหรอ
ใช่ครับมันมีตู้อยู่แต่ว่าตู้อะไรไม่รู้แต่เป็นตู้แต่ว่าเขาคงจะความหมายว่าเขาอาจจะว่าตรงนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้
น่า
เพราะว่า
อืมเขาบอกให้หยอด
จะมานะ
หาตังค์
ที่ตู้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
<coughs> อืม
เขาให้หาหาตังค์มาแต่เขาบอกว่าห้าพันตำรวจเป็นคนพูดเองเหรอ
ใช่ครับห้าพัน
อืม
ห้าพันแล้วคราวนี้เราก็ต่อรองต่อรองใช่ไหม
ห้าพัน
สามพันครับ
เรา เป็นสามพัน
เหลือสามพัน
ตอนสามพันเสร็จปั๊บเราก็หาตังค์ใช่ไหม
ใช่หาหาหาแล้วก็เรา
อืม
ไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งพันหนึ่งเนี่ยได้ไหมอะไรนู่นเนี่ยเขาบอกไม่ได้
ใครใครไปคุยกลับไปคุยอีกทีนึงเอาน้องออกมาจากป้อมแล้ว
ผม ใช่ผม ใช่
มาหาเพื่อนมาคุยกับเพื่อนก่อน
มาหาเพื่อนคุยกับเพื่อนเสร็จแล้วก็ได้ตังค์
คุยเสร็จเออไปต่อรองอีกทีนึงว่าเขาจะให้ไหม
ใช่ ใช่
มีเงินหนึ่งพัน
ใช่
แล้วเขาให้ไหม
เขาไม่ให้เขาบอกแค่ทะเบียนป้ายนี้ก็สองพันแล้วประมาณนี้
ได้คุยไหม อืมทะเบียนป้ายไม่มีก็สองพันแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ๋อเพราะว่ารถเอ้ยรถรถใหม่นี่ใช่ไหม
รถใหม่ครับ
ใช่
เออ
ออกออกวันที่
รถใหม่
รถใหม่เนี่ย
เจ็ดเจ็ดเมษา
<coughs> ถ้ารถใหม่นี่นะฮะรถใหม่นี่ตามไอ้นี่จริงๆแล้วนะถ้าเป็นรถใหม่เนี่ย นะฮะ อ่ารถใหม่นี่มันจะมีอ่าอันนี้อยู่นะครับอ่าถ้ารถใหม่เนี่ยไม่เกินนะฮะหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าไม่ ไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับหนึ่งพันบาท นะหนึ่งพันบาทนะฮะ ถ้าหกเดือนถ้ายังไม่ติดป้ายนะหกเดือนนี่ห้าพันนะ
ครับ
อืม
ห้าพันบาทรถใหญ่รถเล็กเหมือนกันรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันถ้าหนึ่งปีหนึ่งหมื่นบาท
อืม หนึ่งใช่
อันนี้ค่าปรับนะ
ครับปรับใช่
ครับ
อ่ารถใหม่รถใหม่นี่ต้องติด ต้องได้ป้ายอ่า
ครับ
ไม่เกินหนึ่งเดือนถ้าเกินหนึ่งเดือนไปปุ๊บหนึ่งพันบาท
เขาก็บอกอยู่วันนี้เขาต้องไปเอาเลยแหละเขาไม่เขายังไม่ได้กลับเนี่ยไม่ใช่
เออ ฮะ
ไอ้รถไอ้ไอ้เจ้าของรถเนี่ย
เออ
เออเออไปต่อ
ยังไงนะ
เขาก็บอกอยู่ไอ้ทะเบียนป้ายต้องไปเอาวันนี้อ่ะ
อ๋อต้องเอาวันนี้โอ้ยไวนะเนี่ยเอาออกวันไหนนะออกวันไหนหนึ่งเจ็ด
ใช่
วันนี้เจ็ดวันนี้เจ็ดเมษา
เจ็ดเจ็ดเมษาเหรอ
นี่อันนี้
เจ็ดเมษาก็กำลังจะ
นี่
อ๋อ
ไปเอาป้ายใช่ไหม
ไม่ได้วัน ใช่พี่กำลังจะไปเอาวันนี้
อ๋อวันที่อ่ากำลังจะเอาป้าย
วันนี้ไปออก
อืม
อ๋อแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาที่ที่แจ้งข้อข้อกล่าวหาเราเนี่ยตอนที่ว่าเราเรียกเรามาเนี่ยพอเรียกมาเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
เรียกมาเสร็จปั๊บเขาออกใบสั่งให้เราไหม
อืม
ไม่ได้ออกครับ
อืม
ใบสั่งไม่ได้ออกอะไรเลยไม่ได้เขียนใบสั่งอะไรเลย
อืม
ไม่ได้ออกไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่มีโอไม่ได้ใบสั่งเลยบอกว่า
ไม่ออกเลยเลย
มันก็บอกครับใช่
ห้าพันบาทต่อรองเหลือสามพันบาทไอ้น้องก็ว่าไปต่อรองอีกทีหนึ่งขอพันบาทได้ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เขาก็ไม่ให้
ใช่ครับ
เออจริงๆว่าถ้าได้สามพันบาทเอาไปหยอดในตู้ อย่างนี้ใช่ไหมหยอดตู้อย่างนี้ใช่ไหมตู้อะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราลง
ใช่เขาบอก
ไอช่วงช่วงที่พี่กำลังพี่กำลังไลฟ์สดอยู่นั่นตอนนั้นคือเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ไปดู เอออืมอืม เออ
ช่วง
พวกผมก็นั่งคุยไอ้เรื่องเงินอยู่
เรื่องเงินนี่แหละอ๋
เรื่องเงิน
ใช่ครับ
อ
ว่าไปไปไปขอญาตใช่ไหม
ใช่พอจ้างเขาเพื่ออะไรนั่นนะ
อืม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  อืม
อ๋อขอญาตว่าจำนวนเงินนี่คือเรายังยังไม่ครบว่าจะให้
ใช่ครับ
อืม
แล้วพี่มาพอดีใช่ไหม
ครับผมแล้วก็
อืมอ๋อน้องเล็กมาพอดีพี่เขามาพอดี
อ๋อ
ครับ
ว่างั้นเถอะกำลังคุยกันอยู่ วันนั้นที่ป้อมมีมีคนจับเยอะไหมถูกจับเยอะไหม
มีอยู่นะมันเป็นสาม ได้สองครั้งมั้งมอไซค์
อ๋อ สองคัน
ใช่
สองคัน
อยู่ในอยู่ในตู้นะอยู่ในป้อมอยู่ใช่ไหม
สองพัน
ใช่
เรากำลังคุยหรือว่าอยู่ข้างนอก
ไม่ ที่ผมเข้าไปนี่มันมีมันมีมันมีอยู่คนหนึ่งไม่รู้ว่าใครไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
เออเออเออประชาชนทั่วไปนี่แหละมีอยู่คนนะหนึ่งหนึ่งคน
อืม ใช่
อยู่ในตู้นั้นอ่ะ
ใช่ในในในป้องอะ
อ๋อ เออ
ป้อมป้อม
ในป้อมในป้อมนะป้อม
ในในป้องข้างนอกนี่มันมีอีกนี่พี่ไปถาม
อืมแล้วเขาไปสอบถาม
อืมแต่ข้างนอกอีกก็มีอีก
ใช่ครับ
อืมข้างนอกก็มีอีก
ครับ
อ่าอ๋อเป็นอย่างนี้
ห้าพันนี่เราเราว่าแพงไหมคิดเราคิดว่าไอ้ห้าไอ้ห้าพันนี่คือเราต้องไปกดไปให้เจ้าที่ใช่ไหม
อืม อืมอืม
ใช่พี่แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปใส่ตอนนอนไม่รู้เขาบอกว่าตอนหยอดในตู้
อืม
หยอดในตู้
ต้องใช่ครับ
อืมหยอดในตู้ครับ
อ๋อเจอครบสามพันปั๊บก็ให้ไปหยอดในตู้
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
อืมอืมครับ
แล้วสรุปแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาบอกมันมันมาขึ้นมาในโทรศัพท์ผมอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม อืม อืม
อืมอืมอืม
อืม
เขาในโทรศัพท์เราแต่เขาไม่ได้บอกเขาเขาไม่แนะนำว่าเนี่ยน้อง
อืม อืม
น้องไม่ปิดไอ้ไม่ไม่ไอ้สวมหมวกกันน็อก
ใช่
อืมไม่สวมหมวกกันน็อกซ้อนสามไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
น้องซ้อนสาม น้องเป็นแผ่นป้าย เขา เขาไม่ออกใบสั่งเลย
อ่า
ครับพี่ใบสั่งไม่ไม่ได้เลย
อืม
พี่หนุ่มลักษณะแบบนี้ต้องออกใบสั่งไหมพี่
จริงๆออกครับออกใบสั่งนะต้องออกใบสั่ง ต้องออกใบสั่งนะพร้อมปรับเป็นพินัย
เขาให้หาตังค์ก่อน
อ่าอันนี้เขาเขาไม่ออก
เคยเลยไปไม่ออกใบสั่งก่อน
เขาไม่ออก
ใช่
เขาไม่เขียนใบสั่งแต่ให้หาตังค์
เขาให้หาตังค์ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อน
อื
จริงๆพรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยตอนนี้มันมีพรบปรับเป็นพินัยด้วยเนี่ยมันต้องออกใบสั่งถ้ารถที่ยึดได้เนี่ยยังยังยัง
ใช่
จับกุมน้องมาเนี่ยควบคุมน้องมาส่งพนักงานสอบสวนเนี่ยคือจริงๆมัน ไม่ไม่มีอำนาจนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ นะฮะจริงๆมันต้องออก
ปกติที่นู่นก็มันไม่มันไม่ค่อยมีนะมันไม่ผมไม่เคยเห็นเลย
ใบสั่ง อืม อืมอืม
ตามหลักความจริงแล้วถ้าสมมติสมมติว่าไม่มีพี่หนุ่ม
อืมอืม
ถ้าสมมติว่ามันคนน้องก็ไม่ใส่ไม่สวมหมวกกันน็อกใช่ไหมไม่
เออก็ต้องก็ต้องออกใบสั่งว่ากล่าวก็ได้ออกใบสั่งใช่ครับใบสั่งป้ายทะเบียนไม่มียกเว้นป้ายทะเบียนที่ว่าเออแบบรถอาจจะแจ้งหาย
ไม่สวมหมวกกันน็อกแผ่นป้ายก็ต้องออกเอาว่ากล่าวเข้าไปออกใบสั่ง คุณก็ต้อง อืม
อ่าเช็คในระบบ อ่าของเขานั่นแหละเขาจะมีระบบทำเขาอยู่ว่ารถคันไหนแจ้งหายมาไหมยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ตำรวจก็สามารถเช็คได้
ใช่
ต้องสงสัยตัวนั้นนะคือโอเคต้องออกบันทึกจับกุมตรงนั้นเลยนะบันทึกยศต้องออกตรงนั้นนะไม่ใช่ว่าเอามาบันทึกที่โรงพักนะ
ของเรา ของเรามีเอกสารไหมเอกสารที่พี่ดูตอนไหนฮะเอกสารตัวไหน
อืมอืม เอกสารรถก็มี
นี่นี่ไหนดูดิ
เอกสารรถก็มีอยู่
ใช่ไหมอ่ะโชว์หน่อยดิเออเออเออโชว์หน่อยนี่เอกสารรถก็มีรถใหม่
ตัวไหนดิ แล้วก็ ขี้
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับ
ดิขี้ดิขี้ออกมาดิ
ไม่ใช่
เออโชว์หน่อย
นี่หมดแล้ว
อืม
นี่
เนี่ยนี่นะเนี่ยฮะ
ใช่นี่ไหม
อันนี้
ใช่ใช่นี่แบบซื้อซื้อแบบซื้อขาย
เออนั่นแหละไปซื้อขายแหละถูกต้องนั่นแหละชื่อชื่อของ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 น้าใช่ไหม
ใช่ครับพี่ชื่อของน้า
ของน้า
มีเอกสาร
อันนี้ใบส่งงวดนะฮะท่านผู้ชมครับใบส่งงวดครบเรียบร้อยนะฮะ อีกไม่กี่วันครับลองไปเอาเลยฮะพอดีมันติดอ่ามันหยุดพอดีเนาะ
ใช่พี่มาหาผม
มันหยุดพอดีนะได้ป้ายแล้วครับตั้งแต่เจ็ดเมษามานะฮะยังไม่ถึงอันนี้เลยนะฮะ
ยังไม่ถึงเดือนนั่นเลย
เออ เจ็ดเมษา
ยังถึงเดือนไหม
ยังครับพี่
ยัง
ยังยังไม่ถึงเดือน
อืม
แต่ไม่ถึง
ใช่ไหม
ถึงเดือน
เดือนนะ
อืม
อ๋อ
ถึงเดือนยังไม่ได้ป้ายโอเคเก็บไว้เนาะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ว่าตอนแรกเราคิดว่าเราเราเป็นป้ายไม่ติดเนี่ยเราแจ้งเราแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาว่าแผ่นป้ายยังไม่ได้เอาเอกสารให้เขาดูไหมให้เขาดูไหม
อืม อืม
อะไรให้ดูเลย
เขาเขาก็
เอกสารตัวเนี้ยเขาให้เราให้เขาดูไหมให้
ได้ดู
อ๋อ
เจ้าที่ดูไหม
ไหมตอนนั้นที่เขาจับอ่ะ
ให้เราก็ให้หมดเลยครับพี่
ให้ให้หมดเลย
ให้เขาดูหมดเลย
เราให้ใช่ครับ
อืมให้หมดเลย
แต่เจ้าที่ก็ไม่สน
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือน
อืมนะ
อ๋อ
ผมก็จำไม่ค่อยได้พี่ใจลอยอยู่
ใจลอย
อ๋อ
<laughs> ใจลอยนะฮะจริงๆรถเนี่ยนะฮะที่เราทวนนิดนึงนะครับรถเนี่ยถ้าเรื่องแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยรถใหม่เนี่ยฮะ
โอเค
ต้อง แจ้งทำป้ายเนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะถ้าเกินหนึ่งเดือนไปปุ๊บเนี่ยนะฮะถ้ายังไม่มีป้ายยังไม่ได้ป้ายเนี่ยหนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาทนะฮะถ้าหกเดือนไปแล้วนะฮะยังไม่ได้ป้ายเราก็ตรวจเช็คเจอเนี่ยก็ห้าพันบาทนะฮะแล้วว่าหนึ่งปีเนี่ยนะฮะหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะฮะแต่ต้องเป็นปรับเป็นพินัย
หนึ่งเดือน คือมีความผิดใช่ไหมพี่
นะต้องปรับเป็นพินัยออกใบสั่งปรับเป็นพินัยเท่านั้น วันนี้ก็ได้มาที่ สน.
หนองคู
หนองค้างภูนะหนองค้างภูก็พนักงานเจ้าหน้าที่จราจรใช่ไหม
ครับ
ควบคุมตัวมานี่น้องเล็กไปยืนตรงนู้นดิ
นะผมเหรอ
ไปยืนฝั่งนู้นดิ
ผมต้องยืนทำไม
เออนู้นนู้นนู้นฝั่งนู้น เออน้องเล็กนุ่งดังๆนิดนึงนะอ่ะเอาน้องเล็กไปเจอ อ่าอะไรครับวันนี้ที่ป้อมหนองค้างภู
วันนี้วันนี้พอดีผมมาทำธุระเนาะ ผมผ่านมาผ่านมาประสบว่าประสบพบเจอเนาะเจ้าที่นะครับเจ้าที่ยืนอยู่
อืม อืมอืม อืม
บริเวณป้อม นะครับบริเวณป้อมเขาเรียกว่าป้อมหนองคำภูใช่ไหม
อืม ครับ อืม
ขออนุญาตนะขออนุญาตนั่งนะครับ
ครับนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะโอเค
นอก หนองคำภูแล้วก็สังเกตเขาก็สงสัยว่าเจ้าที่มาทำอะไรอยู่บริเวณนี้
อืม
จึงแล้วก็เดินเดินเข้าไป
ขับรถผ่านมาขับรถผ่านมามาเจอพอดีตรงแยกสายสามอ่ะป้อมเลยนะเออก็เลยจอดรถก็เลย
สังเกตการณ์เนาะ ผ่านมา ประมาณนั้นแหละ ประมาณ ประมาณนั้นแหละครับผ่านมาแล้วก็แล้วก็ นำเสนอเนาะในภาคประชาชนในการลักษณะ
ครับ อ่าอ่าอ่าสงสัยสงสัย
นั่นแหละสงสัยแหละ
อืมตำรวจเขาทำอะไรกัน
ยืนอยู่ลักษณะแบบนั้นเอ๊ะตามตามจริงแล้วจากที่ผมทราบอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นระเบียบในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือจุดอะไรก็ต้องเป็นกิจลักษณะแต่มายืนดักยืนอะไรเงี้ยมันเป็นเป็น
อืม อืม ครับ อ่าฮะ อืม
เป็นภาพลักษณ์ที่มันไม่ดี
อืมครับ
ใช่ไหมผมก็สงสัยก็นำเสนอก็ดูอยู่สังเกตการณ์ก็อยู่ว่าเขาทำอะไรกันอยู่จะมีน้องสามคน
อืม อืม
น้องสามคนนี้ก็ยืนอยู่บริเวณนั้นเอ๊ะทำไมไม่ไปสักทีแต่ยืนคุยกับตำรวจ
อ๋อเขายืนคุยกับตำรวจอยู่
คุยตำรวจคุยกันไปคุยกันมาผมก็สงสัย สงสัยผมก็นำเสนอแหละผมก็ไลฟ์สดตามปกติแหละไลฟ์สดสังเกตการณ์ในภาคประชาชน
อืม อืม ครับ
พอเสร็จปั๊บผมก็ เข้าไปสอบถาม
อืม
สอบน้องนะน้องคนนี้เขา
ตอนนั้นถ่ายทอดสดมาด้วยใช่ไหม
ถ่ายไลฟ์สดถ่ายไลฟ์สดไปได้ไปถามน้องคนนี้แล้วน้องน้องมีอะไรขึ้นเหรอเฮ้ยผมกำลังหาตังค์เหรอเอาตำรวจเขาเรียกเท่าไหร่ห้าพันผมตกใจเลยอุ้ยห้าพัน้
อืม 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 โอ
อุ้ยมันมีห้าพันนี่เดี๋ยวต้นราคาตรงต้องห้าพันเลยเหรอทุกวันนี้มันปรับเป็นพินัยใช่ไหมครับปรับพินัยดูพินิจอ่า
อืม ฮะฮะ อืมอืม
ข้อหาที่อ่าหนักสุด
อืม
มันไม่ถึงหรอกราคาห้าพันผมก็สงสัยก็ถามว่าน้องไอ้ห้าพันนี่ยังไงเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
จริงไหม ไปถามห้าพันแล้วก็เล่าให้พี่ฟังว่าเนี่ยห้าพันตำรวจเรียกรับเดี๋ยวเรียกห้าพัน
อืม อืมอ๋อ อืม
แต่จริงๆไม่รู้น้องคนบอกว่ามีการเรียกห้าพัน
อืมอืม
ผมก็ก็นำเสนอสิ่งที่เราเห็น
ครับ
ผมก็บอกบอกว่าก่อนหน้านั้นผมก็บอกเขาแล้วว่าถ้าเราไปอยู่ถ้าเราอยู่จุดนั้นน่ะถ้าเราไปนำเสนอเจ้าที่เห็นเราเสร็จปั๊บ
อืม
มาเต็มระบบ
อื
<laughs> ใช่ไหมหนุ่มเนาะหรือตอนหรือเราเราไม่นำเสนอเนี่ยเขาอาจจะคุยอะไรกันแบบเนี้ยใช่ป่ะมันมันง่ายๆใช่ไหมแต่พอมี
ม นะ ครับ อ่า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 ง่ายง่ายจบจบง่ายๆ
ใช่จบไม่ง่ายแต่พอมีนักรบด่านเถื่อนไปเนี่ยหรือพี่หนุ่มไปหรือใครไปคุณพ่อพนอมไปเนี่ยไปเสร็จนำเสนอเนี่ย
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
จะเกิดจะเกิดการแบบว่าเต็มเต็มระบบเลยคือว่าน้องมีไหมใบขับขี่ไหมทำตามระบบต้องมีนำส่งอย่างลักษณะแบบนี้เนี่ยทันทีอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย
อืมครับ อืมอืมอืมจับส่งพนักงานสอบสวนเลย
ประมาณนั้นครับก็
วันนี้ อืม
สิ่งเราสงสัยสิ่งเราสงสัยคือว่าสมมติน้องเขาผิดอ่ะ น้องเขาผิดเกี่ยวกับซ้อนสามใช่ไหม
อืม อืม
เกี่ยวซ้อนสามหมวกกันน็อกไม่ใส่
อืมฮึ
คุณก็ เขียนใบสั่ง
เขียนใบสั่งอ่า
ให้น้องเขาน้องไปชำระที่ไหนก็ได้
อ่า ภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวันคุณชำระที่ไหนก็ได้
อ่า อ่าฮะ
ถ้าน้องเขาไม่ไม่ติดเป็นป้ายทะเบียน
อืม
ไม่ติดเป็นป้ายทะเบียนน้องเขาก็เอาเอกสารยืนยันว่า
เอกสารยืนยันแล้วโชว์แล้ว
เออตัวเนี้ย ตัวเนี้ยซื้อมาอะไรมาหรือจะเออมันหายมันหายมีใบแจ้งความ
อืม อืม
หรืออะไรก็ว่าไปหนึ่งสองสามสี่แต่ยื้อน้องเขาไว้
ครับ อื
เกือบชั่วโมง
มอืมอืมอืม อืม
ชั่วโมงก็สงสัยนะพี่หนุ่มเนาะเราก็เป็นสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้
สงสัย ครับสงสัย อ่าฮะสงสัยแน่นอนฮะจะเจออย่างนี้สงสัยแน่นอน
จะถูก ได้สงสัย จึงนำเสนอว่าแบบนี้มัน
อืม
ถูกหรือไม่
ครับ
การที่เจ้าที่ทำแบบนี้ถูกหรือไม่
อืม อืม
ทำไมคุณเจ้าเป็นเป็นเจ้าเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยคุณแค่
อืม
ออกใบสั่ง
อืมอืม
ออกใบสั่งให้น้องไปต่อก็ได้
อืมครับ แล้วก็ปรับเป็นพินัยไปเอกสารแนบไปอ่า
ไปได้ อ่าเขาอ้างเขาก็อ้างว่าน้องไม่มีใบขับขี่
อืมอ้างไม่ได้
ทำไมเวลาชำระตรงนั้นเสร็จปั๊บสามารถไปต่อได้
อ่า
มันไม่มันไม่ขอดูบัตรด้วยนะ
ไม่ดูบัตรด้วย
อืมไม่ดูบัตรด้วยอืม
ใช่ เออแล้วเพิ่งถึงนี่มันบอกเออทำไมไม่บอกพี่อะไรเนี่ยมันบอกผมนะ
อืม
เขาเห็นเราเป็นต่างดาวป่ะ
ผมก็ให้ ใช่
<laughs> แต่ว่ากาหวานเจี๊ยบเปล่า
<laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
ใช่ไม่รู้เหมือนกันพี่
เหรอ
<laughs> เออ
มันก็ไม่ขอดูผมก็ไม่ให้ดูมันบอกเออทำไมไม่ให้ดูพี่
อ่ะ
อ๋อพี่ได้ยินแล้วแหละผมก็บอกทำไมน้องน้องมีบัตรทำไมน้องไม่บอกพี่
เนี่ย อืม
เออ
น้องมีบัตร
อื
อันนั้น
ทำไมจะบอกนี่อ่ะอ้าว
ม อ๋อ
แสดงว่าเจ้าที่คิดว่าเขาเป็นคนต่างด้าว
อืม
หวานเจี๊ยบใช่ไหม
นะฮะโอ้เขาเขาเขามองเป็นงั้นเลย
อ่า
อ๋อ
ก็เหมือนเหมือนแถว
<laughs>
แถวอะไรพี่พี่หนุ่มแถว
เออเออ
สมุทรสาครน่ะเห็นปะ
เอออ่า
หวานเจี๊ยบเห็นไหม
หวานเจี๊ยบอืม
ทุกคนว่า บัตรหมายังมีเห็นไหม
เอออ่า <laughs> มีมีติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
นั่นแหละระดับแบบนั้นแหละ ไอ้ติ๊กเกอร์เหมือนบัตรหมาเนี่ยคนน้องก็เหมือนกัน
ติ๊กเกอร์ อ๋อ <laughs> ครับ
ใช่ไหมมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นจากที่ผมทราบจริงๆนำเสนอคุย
เอออ่ะ ครับ ครับ
พอนำเสนอเสร็จแล้วเสร็จมาสุดท้ายแล้วหัวหน้าป้อมมา
ครับ อืม อืม
หัวหน้าป้อมมาพี่หนุ่มมาแล้วก็พี่วินัยพี่วินัยมา
อืมอ๋อครับ
จนมาถึงเนี่ย ถึงที่โรงพักแล้วก็ทำการบันทึก
ครับ บันทึก
เป็นหลักฐานไว้
หลักฐานไว้อืม
เป็นหลักฐานไว้แล้วก็ไอ้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยยังไงต่อเดี๋ยวคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ อืม อืม โอเคโอ้ตอนนี้สรุปว่าน้องเล็กแจ้งความกลับ
อีกทีนึง ยังไม่แจ้งครับยังไม่แจ้ง
อ่าบันทึกบันทึกอ่าบันทึกไปก่อน
ผมจะบันทึกไว้ก่อน
เอ่อ
อ่าลงบันทึกไปก่อนอ๋อประจำวัน
ลงประจำวันไว้ก่อน
เพราะว่า
ไว้ก่อน
เพราะว่าลักษณะของน้องเขาเนี่ยมันมันมันพลิกได้
อืม อืม อืม
ใช่ไหมเนี่ยผมก็ทำตามขั้นตอนไงคุณไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนไงสองพันกว่าบาทไง
ครับ อืมใช่ฮะใช่
ใช่ไหมตามระบบแต่อย่าลืมนะว่ามันเป็นปรับเป็นพินัยแล้ว
ครับ
โทษที่น้อยสุดก็อ่ะเต็มที่กับไม่มีใบขับขี่คุณไม่มีใบขับขี่ใช่ไหม
อืม อืม
คุณไม่มีใบขับขี่คุณไม่ไม่สวมหมวกกันน็อกคุณย้อนสอน
อืม
เต็มที่แค่ห้าร้อย
อ่าฮะ
มันไม่ถึงห้าพัน
ครับ
จริงไหมพี่หนุ่ม
ครับ
ห้าแค่ห้าร้อย
ฮะ
นี่ต้องปรับถึงห้าพันเนี่ย
โอ้โห
ต่อรองเหลือสามพันเนี่ย
แล้วแล้วค่าแรงวันเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย
อืมงานงานก็ยังไม่รู้
<laughs> ค่าแรงวันเท่าไหร่เนี่ยห้าพัน
ใช่ไหมแค่
ครับ
หรือค่าแรงเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท
ผม
สี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเออ
จริงถ้าไม่มีนัยยะน่ะมันว่ากล่าวก็ได้นะ
สี่ร้อยกว่าบาท
เออ
ออกไปสั่งไปก็ปรับท่านต่ำก็ได้นะประชาชนเข้าไป
ใช่ เราอย่างอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมพี่หนุ่ม
อืม
เจ้าที่จราจรนะมีแค่สองอย่างว่ากล่าวตักเตือน
ใช่
ว่ากล่าวก็ได้ตักเตือนก็ได้
ครับ ไม่มีอำนาจยึดรถด้วยไม่มีอำนาจเออ
ใช่ไม่มีอำนาจยึดรถแต่เราถามว่าจะยึดรถปั๊บก็ต้องดูก่อน
เนี่ย ควบคุมตัวน้องเข้ามาเนี่ย
อ่า
นะฮะ
ตอนนี้ผมโดน
หนึ่งห้าเจ็ดเลยนะ
ใช่ไหม
ผู้คนนะมา
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดเลยนะ
มาให้ขี่รถไอ้ตำรวจมาด้วยผม
เออ
อืม
เออ
มาให้ขี่รถตำรวจมาแล้วก็ที่มอมอไซค์มาอะไรตำรวจขับ
ชุดตำรวจ
ครับมา
อะไรมอไซค์ผู้คนนะ
อ๋อถือว่าเราเราเราขับรถตำรวจมา
อืม
ใช่ครับ
ขับรถตำรวจมาแต่เจ้าที่ขับรถเรามา
ใช่
อ้าว
แต่ว่าเจ้าที่ตำรวจให้เราก็ทำความผิดนี่
เนี่ยน้องไม่มีใบขับขี่ใบขับขี่น้องไม่มีอีกเออน้องให้ให้
ใบขับขี่ไม่มีแต่ว่าตำรวจให้ทำความความผิดนี่เราอะ
อ๋อให้ขับรถตำรวจมาให้น้องขับ
มีใบขับขี่
เออ
รถตำรวจมาแต่น้องไม่มีใบขับขี่แต่ให้ขับรถตำรวจมา
เออ ให้ตำรวจขับมาได้
เออขับมาได้ยังไง
<laughs> โอเค
เออจริงเหรอ
อ่าอ่า
จริงมาให้มาให้รถตำรวจขี่
ขับรถขับรถตำรวจเหรอ
โอเคเออ
ใช่จริงครับ
ขับรถตาโล่ไหม
ใช่
มอ
ตา
ตาโล่ด้วย
ไซค์ไหม
โล่เลย
มอไซค์มอไซค์สีขาวอะ
มอไซค์ สีขาวตาโล่นั่นแหละ
สีขาว
ขับรถตาโล่โดยที่
ตาโล่เลย มีใบขับขี่
ไม่มีใบขับขี่
โอ้
ผมก็งงเหมือนกันเนี่ยให้
เนี่ยเอ้า
ครับ
ขี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขี่
ผมงงนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวลุง
จริงเหรอ
กฎหมายเขาแบบเคร่งครัดมากนะแต่ก็
เดี๋ยว ไอตอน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 ที่น้องขึ้นรถมาน่ะ
เออ
ลุงบอกตำรวจให้ตำรวจขับใช่ไหม
ใช่
อืม
เพราะว่าน้องมีใบขับขี่ไง
ไม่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 ใช่ไม่ใช่คันนี้แต่ตอนที่จับผู้ผมแรกๆแล้วก็
อ๋อตอน
อืม
รอด่าน
จับที่
รอด่าน
อ
เขารอ
ไอ
ืม
ไอตอนตอนแรกนะครับไอ
อ๋อ
อืม
ตอนแรกน่ะคือเขาขยันขยโยให้น้องขับ
อ
อืม
ผมืก็ยืนคือการสังเกตการณ์เนาะผมก็ยืนดูเขาว่า
ม เออ
เอ่อทำไมน้องไม่มีใบขับขี่ทำไมถึงให้น้องขับ
อืม
อืม
แล้วคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมไม่ขับ
อืม
อืมอันเนี้ยอันเนี้ย
ทำไมทำไมน้องไม่ขับนะฮะ
อืม อืม
แล้วน้องไม่มีใบขับขี่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
จะบังคับให้น้องขับมันเป็นไปไม่ได้
อ่ะ
เอ้าท่านทำไมไม่ขับเองผมก็บอกว่าอย่างนี้ถึงได้ไปขับ
อืม
หรือเหมือนกับน้องๆเขาถามมาในเพจเขาบอกว่าที่ผมไลฟ์สดนะ น้องเขาถามบอกว่าตำรวจสงสัยตำรวจไม่มีใบขับขี่
อืม
ผมก็เลย
สงสัยสงสัยนะเออสงสัย <laughs> อาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้แต่สงสัย
เออสงสัย <laughs> สงสัย ใช่ครับ ก็ไอ้จุดนี้นะครับ
อืม
มาบังคับคนที่ไม่มีใบขับขี่แล้วมาออก
ครับ
ใบอย่างนี้ให้
อืม
น้อง เหมือนกับยังไงอยู่นะฮะ
อืม
ในเมื่อคุณจับแล้วคุณต้อง เออสองศูนย์ก็มีก็เอารถสองศูนย์ไปรับ
อืมรถอ่ารถกระบะรับมาอ่ารถใหญ่
ใช่ แล้วทีนี้ไอ้น้องที่เหลืออยู่อ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีพวกผมแล้วน้องเขาจะไปยังไง
อืม อืม
ใช่ไหมไอ้น้องที่เหลือสองคนอ่ะ ก็ปล่อยอยู่ที่ป้อม ปล่อยอยู่ที่ป้อม
นั่นน้องไหนน้องน้อง
สองคนเนี้ย
เออ
อ๋อสองคนที่มานี่ใช่ไหมเพื่อนนี่นะ
ครับก็ ใช่
อ๋อปล่อยที่ป้อม
ถ้าเกิดว่าพวกผมไม่มาล่ะ
เป็นไงล่ะ
อืมอ๋อตัวลงว่าน้องสองคนที่มาด้วยกันกับน้องนี่ก็มากับ
น้องก็อยู่ป้อม
มาผม
วินัยใช่ไหม
มาผม
เออมากับน้อง
เอามาอ๋อรับรับมากับเล็ก
มาผม
ครับ
ใช่ไหมอ่า
ก็นี่เลยครับคือ มาทำไมไม่มาให้หมด
อืม
ครับ การที่จะทิ้งผู้โดยสารเหมือนกับเคสอยู่นั่นน่ะ
อืมอืม อืม
ทิ้งว่าทิ้งผู้โดยสารหยีเยคอที่เลย
อืมใช่แต่ทิ้งสาร
อ่าทิ้ง
ทิ้งประชาชน
เอ่อ ประชาชนทิ้งไว้อยู่นั้นอ้าวในเมื่อเขามีความเดือดร้อนเขาต้องมามาด้วยกันที่ที่สนนะอ่ะ
ประชาชน อ่า อืม อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรละเดี๋ยว
ต่อเลยพี่
นะเตรียม
ก็อันนี้แล้วเดี๋ยว ต่อไปก็
ทำให้ถูกต้อง
น้องก็เป็นพยาน
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้น้องเล็กเขาพี่เล็กเขาก็เป็นผู้แจ้ง
ครับ
ตอนนี้เขาลงประจำวันไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยพร้อม คลิปวิดีโอเนี่ยเขาจะนำส่งพนักงานสอบสวนอีกต่อไปภายในสามสิบวันเนี่ยนะพนักงานสอบสวนต้องทำสำนวนส่ง นะปปช
ครับ
นะก็ว่าไปนะฮะ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับน้องโอเคแค่นี้ก่อนนะโอเคขอบคุณ
เอาดีครับ
อ่าจุกะ
ครับน้องครับคุณครับ
คุณก้าวสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
โอเค
ซึ่งอยู่ที่ สน.หนองค้างพลูนะกรุงเทพมหานครนะฮะ
ก็ จบแค่นี้นะครับขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ
คดีจราจรนะพรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์
ไม่ได้มีอคติกับเจ้าที่นะครับก็เป็นการไลฟ์สดๆนะครับ
ถึงกับ ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ก็สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ